สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
มาทำอะไรครับปอมครับ
มาเก็บขวดขาย
ฮะ เก็บขวดขาย โอ้ อาการหนักแล้วครับปอมน้อยได้มาเก็บขวดเก็บของเก่าขายแล้ววันนี้
ของเก่าส่งกระโปรงไปเรียน
เพราะว่าเก็บของเก่าส่งค่าเทอมกับปอมนะว่าใกล้จะเปิดเทอมแล้ว หมดเงินแล้วทีนี้ขวดเก่าของเก่าที่สะสมไว้ก็ต้องเอามาขายใช่ไหม อืมนี่แหละครับ บอกว่า หาเงินส่งควายเรียนก็อย่างนี้ <laughs> ต้องหาอย่างนี้แหละครับ <laughs> หัวเราะถูกใจ
อยู่ฮะ
ถูกใจเลยครับดิถูกใจ
เปิดงัวแล้วเด้อไม่รู้เรื่องเลย
ฮะอะไรไม่รู้เรื่องยังไง
โอ้ย
เอาไม่รู้เรื่องยังไง ทำไมจะไม่รู้เรื่องอ่ะทำไมไม่รู้เรื่องอ่ะพูดยังไงพูดใหม่สิว่าไม่รู้เรื่องยังไง
ก็ไม่รู้เรื่อง
อืมรู้เอาไป เดี๋ยวครับ ดูว่าว่าเพชรปลอมเราจะทำอะไรบ้างวันนี้นะครับ โอ้ดูคุณแม่หน่อยครับ จัดใหญ่เลยครับตอนนี้ ดูลูกสาวมีค่าเทอม <laughs> ค่าห้องครับ <laughs> ลูกสาวลูกสาวหลาย่านลูกสาวหลาว่ามีค่าเทอมค่าห้องครับ ต้องมาเก็บของเก่าแล้วครับตอนนี้ โอ้ส่วนปอมน้อยครับเก็บอยู่นู่นครับ
นี่นะขวดเบียร์ขวดเหล้าใหญ่เอาใส่ตะเพาะมันน่ะ
อันนี้ใส่นั่นเลยยัย ใส่ลังขนเลย
จะไปใส่ลังทำไมใส่มันไม่มี
ลังลังจะใช่ใส่ลังคนวะ
คิดอีกครับบอกอะไรไม่ไม่ไม่ได้เลยครับตอนนี้ เออ คิดว่าจะได้ค่า ค่าหนังสือไหมกระปอม ได้ไม่ได้ก็ดีกว่าไม่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่
ขวดเล็กเอาแยกไว้ต่างหาก
ไม่ใส่จะเป็นไร
<laughs> คู่กัดกันนะครับนี่ สองคนนี้เพราะว่า อยู่ด้วยกันไม่ได้ครับกัดกัน <laughs> เฮ้ยโอ้วันนี้เรา ก็จะได้มาทำความสะอาดแล้วก็ เก็บของเก่าไปส่งค่าค่าค่าหนังสือกระปอมนะครับไม่รู้ว่าจะพอได้ค่าหนังสือหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นยังไงก็ ให้กำลังใจกระปอมน้อยด้วยนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้กระปอมบอกกระปอมไม่มีค่าหนังสือแน่เพราะว่างานแห่ของเราก็มี ไม่มีรายได้ครับมีแต่รายจ่าย ก็ปอมกินวันละห้าสิบบาทนะครับ
ไม่คิดถึงใบคิดถึงเลย
ห้าสิบบาทนะครับ
อาทิตย์หนึ่งกินมันห้าสิบบาทเอง
ห้าสิบบาทนี่ แค่แค่ห้าสิบบาทนี่แค่ค่าน้ำนะครับไม่คิดค่าข้าวนะครับนี่ <laughs> ใช่ไหมกระปอม
ค่าน้ำไม่ได้กินสักวันใช่ไหม
ก็เลยต้อง ต้องสะสมครับสะสมกว่าจะเปิดเทอมครับเดี๋ยววันหลังจะพากระปอมน้อย ขี่รถแบบหาเก็บของเก่าดีไหมจอย ฮะ จะได้มีค่าหนังสือค่าเล่าเรียนไงครับอืม ดูครับตอนนี้เราก็เก็บมาได้เยอะพอสมควรมีแต่ ขวดน้ำกระปอมน้อยกินเลยนะครับ
ของน้ำที่ไหน
น้ำอะไรนะครับไม่รู้ ไงกระปอม เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อย ดูหน้าหน่อย <laughs> ทำไมมืดจังเลย มันเหนื่อยได้ไงครับเพราะว่ากระปอมเป็นคนกินกระปอมก็ต้องเป็นคนเก็บนะครับ <laughs> โอ้พอ
พ่อกินเยอะกว่านางอีกนางยังอยู่บ้านกับพ่อที่ไหนล่ะ
พอกินแต่น้ำเปล่าเอง
อย่าให้พูด
<laughs> เอาจริงพอกินแต่น้ำเปล่าเองนะ
จะบอกแล้วทำไม อันนี้มันเยอะจังเนี่ยโซดาเนี่ย
โอ้ยโซดาแม่เขากินน้ำอันนี้
มันจะไม่กินเยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง
กินน้ำอะไรนั่นแหละกินน้ำอะไรนะ เฮลูบอยน้ำมะนาว <laughs> มันก็เลยเยอะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพ่อเลย พอพ่อไปบวชเพิ่งมาเอง
แล้วพ่อขวดนี่มันใส่จะหายไหมเนี่ย
ใครไปใส่ทำไมครับ
พ่อแหละ
ไม่เกี่ยวเลย
ถุงพ่อเนี่ย
เจ้าอีนี่อีนี่มื้อนั้นวานบ่ได้ฉีดลงมันฉีดน้ำบ่ บอกว่ามันว่ามันเป็นมันมันเลยบ่กล้า
นะครับเวลาให้ทำงานครับ ใช้สมองครับขึ้นไปแบบทำเป็น
พอมันกับมัน
เช็คนู่นเช็คนี่นะครับ เลยกระปอมน้อยรับรับรับผลไปคนเดียว <laughs> ใช่ไหมครับกระปอม
ก็ถามกับพ่อสองคนนั่นแหละ
เออเหรอ
ว่าถ้าว่ามันอันนี้ค่อยหลังอีกก็ได้แม่นบ่
ว่า
ทำเสร็จแล้วก็เสร็จเลย
เราจะเก็บไว้เป็นค่าค่าค่าหนังสือให้กระปอมนะครับได้เท่าไหร่ก็
ตามนั้น
เอาเท่านั้นเลยครับ เตรียมตามตามตามเงินใช่ไหมจอย อืม <laughs> ทำไมถึงว่า เออ ทำไม่ทำก็ไม่ได้นะครับกระปอมครับตอนนี้ต้องทำครับผม ได้กี่ได้กี่กระสอบแล้วกระปอม
ฮะ
ได้กี่กระสอบแล้ว
แยกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก
หกกระสอบมันจะพอได้ค่าขนมไหมกันนะ
ค่ะ
ว่าจะว่าจะเอาค่าหนังสือมันจะพอได้ค่าขนมไหมนี่
ไม่ได้หรอก
โอ้ทำไงทีนี้จะเอาเงินที่ไหน ฮะ
เอาเงินกับพ่อไง
<laughs> เอาเงินที่ไหนดูทิ้งค่อยหน่อยเดี๋ยวแตก โอ้ดูแม่หน่อยครับ กำลังตั้งใจ <laughs> กำลังตั้งใจ
นี่เอาอันนี้ไปใส่
เออ
ตัวนั้นน่ะ
นะครับมีแต่กระป๋องกาแฟขวดน้ำ เยอะแยะไปหมดเลยครับกระปอมกิน กินกาแฟด้วยบอกปอมเวลาพ่อมาอยู่บ้านนี่แอบกินใช่ไหม
ใครกิน
ปอมเลยครับ
กินที่ไหนเหรอ
เออกินอยู่นี่แหล้วจะกินที่ไหนฮะ
ผมก็ผม ผมก็ผม
เอ๊ะขมที่ไหนครับ
กินแต่ชานมกับชาเขียวก็อิ่มแล้ว
เอ อกินชานมชาเขียว อืมดีมากครับ ดีแล้วครับ แต่เวลาไปโรงเรียนแอบไปกิน แอบไปเที่ยวใช่ไหม พ่อรู้พ่อรู้พ่อสืบอยู่ มีคนบอกพ่ออยู่ ว่ากระปอมน้อย แอบไปเที่ยวอยู่ก็ว่างั้นนะ
มีเงินที่ไหนให้ไปเที่ยวเงินกินข้าวยังไม่มีเลย
<laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อครับไม่เชื่อใครเชื่อก็ตายแหละพ่อเชื่อแล้วพ่อไม่เชื่อแล้วนี่
จริง โกหกอะไร
ทำดีๆหน่อยไม่เป็นไรเยอะ
ตอนนี้ให้ข่าวเลยสิ นี่ถุงปุ๋ยนี่นะ
พ่อจะโกหกทำไม
ไม่ได้โกหกพ่อทำไม
อ้าวเผื่อไม่อยากให้พ่อรู้เนาะ โอ้แม่ไหนหน้าดำคล้ำเครียดมากครับ ปอมน้อยใกล้จะเปิดเทอมคิดหนักครับ กลัวลูกสาวหลาไม่มีค่าเทอมครับ ค่าหนังสือนะครับแม่หน่อยก็ต้องมาจัดการเองเลยครับตอนนี้ <laughs> ใช่ไหมจอย ตอนนี้กระปอมน้อยก็ได้เก็บ ของเก่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นครับเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อย ได้กี่กระสอบครับนี่ไปนับดูสิ อ๋อดูรับชี้มือเหมือนคนใบเลย <laughs> ถูกไหมเยอะ
แปด ถูก
มีแต่กระสอบแต่ของไม่มี
มีแต่มันไม่เต็ม
<laughs> แล้วจะเอาไปขายที่ไหนนี่รู้ไหมนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
ก็ถามพ่อสีพ่อให้เก็บ
แล้วจะไปขายที่ไหนครับขายวันไหนนี่ ขายได้จะเอาเงินไปทำอะไรครับ โอ้ยนี่นี่นี่
อะไร พ่อเป็นไร
ผมเล่นอะไรครับ เล่นตลกอะไรครับนี่ฮะเล่นตลกอะไรดิโอ้ตกใจไปเลยครับเมื่อกี้โอ้ ใจหายไปอยู่ท่าตูมเลย ตามมาให้พ่อหน่อยเด้อ
ตามเองเนาะ
โอ
ของใคร้ล่ะ
ให้ขายได้จะเอาเงินไปทำอะไรครับถามหน่อย
ไม่รู้
อ่า เวลาอย่าเดินมาใกล้หน่อยไม่ได้
ไม่ได้หรอก
<laughs> เออ นี่เราเก็บของเก่าไปขายเพื่อเป็นค่าหนังสือให้กับปอมน้อยนะครับใกล้จะเปิดเทอมแล้ว
ไม่พอหรอก
ฮะ ไม่พอก็เดี๋ยวไปเก็บที่อื่นต่ออีกวะ
พ่อก็เลยเก็บวะ
ต้อง เดี๋ยววันหลังจะพาไปหาเก็บให้ได้จนพอแหละ
หือ
เพราะว่า <laughs> มันมีค่าหนังสือ ว่า ว่า
no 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 no
รายได้ไม่มีครับ
no no no
งานก็ไม่ได้แห่พี่ทองก็ไม่ได้แห่ตกมันอีกต่างหากอีกทำไงได้ครับ เราก็ต้องหารายได้เสริมดิ ทำไงถ้าไม่หามันจะได้ปะ โอ้มีขวดอะไรเยอะที่สุดครับกระปอม ขวดน้ำส้มกระปอมนะครับ ด
นี่ขวดนี่นี่เยอะ
ู <laughs> แล้ววันนี้เราจะกินข้าวเที่ยงกับอะไรครับคิดเมนูออกหรือยัง
ๆไม่ออกเพราะว่าไม่กิน
ไม่ออก ฮะ อ้าวทำไมไม่กินครับ
ไม่หิว
โอ้เขาบอกเขาไม่หิวข้าวเลย
เป็นชาเขียวแก้วหนึ่งก็พอ
ฮะ
ขอเงินหน่อย
เอาอีกแล้วครับนี่พูดยังไม่จบเลยขอเงินอีก <laughs> พูดยังไม่จบเลยขอเงินอีกแล้ว
ขอไม่ได้เหรอ
ขอไม่ได้ครับเพราะว่าเงินไม่มี ไม่มีรายได้อะไร
มี
เราต้องไป หาเงินก่อน คือเอาของเก่าไปขายไปวันนี้เลยไหม
ไม่
ทำไมครับ
ไม่ว่าง
โอ้นักเรียนทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ครับก็ว่านี่แหละก็ว่าส่งควายเรียนก็อย่างนี้แหละครับพูดไม่มีหางเสียงไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่รู้
ดูที่สาวพ่อมันผูกมาแล้วนี่
เวลาออกจากโรงเรียนมาส่งครูคืนหมดเลยใช่ไหมไม่ได้มาบ้านด้วย <laughs> โอ้แย่มากครับตอนนี้เด็กๆทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ครับอ้าว ฝากช่องให้หน่อยสิครับ
ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ส่งกำลังใจให้ควายตู้ด้วยนะครับ <laughs> ควายตู้กำลังจะไปเรียนครับเดี๋ยวไม่มีกำลังใจไม่มีแรงเชียร์เรียนไม่จบครับผม จะได้เอาใบปริญญา
ไม่ต้องหรอก
ใบปริญญามาอวดพี่ทองครับเอายังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนพ่อแม่ เอฟ ซี ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราทองพลายทองคำของเรานะครับ สวัสดีครับ ยิ้มไหม